Missä keksi? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เม่ย่าลาวอยู่ชั้นที่ ห้องสุดท้าย ชั้นที่ 3 มันฮ้อนแหม ข้างนอก ข้างนอกก็บ่ได้หนาวหลายจ้ะ ข้างนอกจะเป็นอากาศแบบพอดี แค่ว่ามันแฉะ มันเริ่มแฉะแล้ว อากาศเริ่มแฉะแล้วก็จะประมาณว่าย่างไปไสมาไสก็เกิบก็สิเป็นตาขี้เดียดแน่สินะ มาเฮือนย่า กลับมาถึงวันที่ 9 นะคะ คนที่ถามหลังบ้านค่ะ เมื่อกี้ กลับมาถึงที่วันที่ 9 จ้ะ คนใน Ffinland นี่แหละเขาถาม ว่ากลับฮอดมื้อใดว่าซั่น แสดงก็บ่ได้ติดตามข่อยแหละ ก็เลยบ่รู้เขาสิยากการยากงานแล้วเนาะ คนที่ฝากอะไรยังไงน่ะไม่ได้เด้อ ข่อยยัง พริกข่อยยังได้ต้องไปซื้อ ข่อย ป้าทอง ข่อยยังต้องสิไปตลาดไปซื้ออัน <coughs> พริกสด ข่า ตะไคร้ ขิง ซื้ออยู่ห้าง Ffinland ธรรมดาได้อยู่ ข่า ตะไคร้ พริกสด แล้วก็ Sofia, haluatko äiti tekee joulu tämmönen kalenteri? Kalenteri.
Mikä joulu? Ai kalenteri.
Haluatko? Me tekee, se ottaa kuva paljon, sitten me voi tekee. Mitä valitsee loppuvuosi. เพราะว่าเซ็ตปฏิทินให้เขานะ ข่อยบ่ได้อ้วนเด้อ แค่ข่อยถือกล้องอันนี้ซื่อ อย่าให้หื้อท้องกันเด้อ สลบสลายกันหมดเด้อ ก็ยอมรับเถอะ มื้อนี้ยากอยู่ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็รถสิไปเข้าอู่ซ่อม แล้วก็ไปเช็คสภาพรถ เช็คสภาพรถประจำปี ยากแต่นำรถ ยากนำเงิน อย่าว่ายากนำรถ ถ้ามีเงินซื้อสด เอ้ย ซื้อใหม่แล้ว รถซ่อมมาซ่อมเลย พังนิดหน่อย เปลี่ยนเครื่องคันใหม่แล้ว อยู่บ้านย่าจ้ะ พาผัวมาหาแม่ คิดฮอดแม่ เขาอยู่ใกล้กันนะ แล้วก็แม่ลูกเนาะ เขาโทรหากัน แล้วก็บอกว่าพาหลานมาเล่นเนี่ย โซเฟียก็สั่นตัวมานำ โซเฟียนั่งอยู่ตรงข้ามนะ ข่อยนอนสลบสลาย ข่อยนอน ตอนนี้ข่อยยังอยากไปนอน ข่อยอยากกลับไปนอนเดี๋ยวนี้ นอนแบบ ตอนไหนนอนดีอะ Mä live. Mä live. Joutuu mennä sanoa. Ei joku puhu jotain. Kaikki en tiedä, ettei live puhelin. <laughs> ตอนนี้บ่าย 3 เอ้ย บ่ายโมง 52 นาที ข่อยอยากนอนแหม นึกภาพบ่ ข่อยไปซื้อของมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ คันให้ผัวมาซื้อก็ซื้อบ่เป็น บอกซื้อผัก บอกรูปภาพ ไป ไป ไปนำกันนี่ล่ะ โอ้ ข่อยอยากนอนให้มันตื่นประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 จั่งซี้นะ แต่เฮือนแม่ย่านั่นมันฮ้อน อันนั้นอยู่เทิงพอดีนะ อยู่เทิงสุดท้าย แล้วก็ แล้วก็นอนหลับอยู่โซฟาเกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ เฮือนหมู่ข่อยนั่นพอดีนอนห่มผ้า เพราะมันเย็น <laughs> อยู่นี่นอนต้องเปิดพัดลม ฮ้อนข้างในบ้านนะ Mitä toi? นั่นแหละ โอ้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ Mitä mä vasuttaa koko ajan?
No, kun sä oot edelleenkin siinä Thaimaan aikataulussa.
Mä haluan nukkua saman tien.
Sun pitäisi käydä nukkumaan vähän myöhemmin ja nukkua se koko yö eikä 4 aikaa heräillä.
Ai, 4 aikaa sinä oot nyt ollut hereillä.
Joka päivä.
No ei se ole mitään. No, mitä sulla kävi siellä Kelalla?
Missä?
Ilmoittaudut sä nyt työttömäksi?
Ei kun se on ilmoittautunut työttömäksi. Ei, kyllä, mutta Kelasta pitää saada saa pyytää rahaa.
Niin, mutta pitää se ilmoittautua työttömäksi.
Se pitää se ansiosidonnainen.
Työliittymä. Työliitto.
PAMista pitää hakea sinne tehdä tuo ansiopäivärahahakemus.
Niin kun se on niin kuin liitto on tulossa. Miten se, oliko se sanonut, että silloin irti sieltä työpaikasta?
On irti, mutta on jälkeen työliitto pitää maksaa. Tai jälkeen 3 kuukautta.
Olisiko se työ, mikä hänellä nyt olisi, niin olisiko siihen mahdollisuus nyt?
Niin tätä täytyy ensin selvittää toi täällä puolella lääkärin lausunnot ja kaikki.
Niin just juu.
Niin.
Joo.
Elikkä
On Kela ottaa lausunto kopio myön.
Kuvat ja sun muut on tuolla noin nyt, että se taivahtaa tänne ja
Mutta enää ei sairauslomaa illalla.
No se pitää täällä selvittää lääkärin kautta, että minkälainen työkyky on.
Just, just. Varmasti sitten on työtä saatavilla, koska nyt haetaan hirveästi työntekijöitä.
Työ on paljon kun jaksaa.
Eihän ne ennen tarjoa ennen kuin sulla on ne kaikki paperit kunnossa.
Ja mulla leikkaus, en mä pysy nyt töissä. En. Kaula mun ei voi tekee sama silloin mä töissä. Mä tiedän itten.
Niin, niin.
Ja mä vielä ihan kauhean terve.
Pitää täältä saada lääkärin lausunnot niistä työkykyisyydestä.
Santtu, มานี่ก่อนมา
Maksaako se
แต่ละคนย่าน ย่านแต่ได้เข้ากล้อง
Se on päiväraha.
Ah, niin, ansio
อะไร เล่หลูอะไร ลูกก็เครียดมันได้เศร้า แม่ไม่มีเงินเดือนนะลูก ไห้อยากได้ของเล่น แม่แล้วบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นที่เธอจะอยากได้แล้วได้ จะได้ มีสิทธิ์ที่จะได้ อยากได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ทุกอย่าง อย่ามาทำแบบนี้ หยุด แม่ปวดคอ อย่า เล่หลูอะไร นั่นไง ลาติโกไง
Ei, mamma haluan
แม่ยังอยากนอนอยู่
Lelu, ikioma lelu haluan.
เฮ Sun tarilo mennä ei vielä vasta.
Siihen on todella kauan.
ในหน้าตาทำมาสิ
Kuukauden.
ในหน้าตาทำมาสิ ทำอย่างนี้ Onko iso, kato. Onko hammat toi lähtee jo? Ei kaiva. ทำอย่างนี้ ให้แม่ดูสิก่อน เอ โซเฟีย เอาแว่นตาให้น้องหน่อย ยั่วป่วย mitä sulla on ruoka jäi suuhun. เอาแว่นตาให้น้องหน่อย โซเฟีย
Vettä, vettä, vettä.
แม่น่ะปื้อตานัตติสเต
Vettä,
แม่ยังเมื่อยอยู่ เป็นอยากนอนมาซ้ำ อย่าเล่น อย่าเล่น
Minä haluan lelu. Minä haluan ostaa lelu. Ostaa lelu.
Vaan sinne auton heität ja voihan se kestää nyt, jos siellä on jarrupaloja.
Niin ajattelinkin, että olkoon siellä, että käy tiistaina ruokaa hakemassa. Tiistaina mulla on tilipäivä.
Tiistaina on sitten aamulla. Minä en ennen yhtä ole tiistaina. Kun minulla on jumpat. Eilen on kuntosali ja sitten on vesijumppa. Mut yhden paikkeilla.
เมื่อยบ่เซา
No niin, mutta jos
ก็อยากนอนไหม
3 aikaa tiistaina.
ฮ้อนได้ดิ หังกำมันสิบ่แม่นหนาวเด้ ฮ้อน บ้านเราน่ะฮ้อน
Ei keittiössä ole.
Silleen mitä sopii.
Lilli vai?
Mullakin on nimittäin
Lili makuuhuone.
Ei oo siellä.
Mene bääpä.
Maanantaina mulla on siinä iltapäivällä sitten pari aika tärkeää palaveria. Niin
One, one.
Mä sanoin Jussille, että mä tuun tiistaina hakemaan sen.
Eihän se mitään laittaa, sehän laittaa, kun se on valmis, niin sinne ulos sen ja
Ei se oo missään.
No se on sitten karannut.
On siellä.
Ei siellä oo. Ei ole, mä katoin.
Lilli on mennyt piiloon.
Ei kun mä katoin.
Äänimerkki.
Ei, se oli menossa. Se meni
Ei.
alas.
Tiistaina sulla on bonukset.
Satu.
Äiti.
Yli kuukauden ylimääräinen
Minä haluan ostaa lelu. Ostaa lelu.
Ei.
Ostaa
มันไม่ต้องมาพลีดมาเพิดอะไรเลย
Minä
เทศกาลอะไรต้อง แม่ไม่ได้มีตังค์จะซื้อของเล่นฟุ่มเฟือยนะ ไม่เอา Joskus ei tänään, äiti väsyttää. No Lili tulee.
Lelu.
Lili tänne.
Haluun ostaa lelu.
โอ้ย ลูกข้อยอยากได้ของเล่น ข้อยอยากนอน บ่ได้มีอารมณ์ม่วนเลย แต่อยากนอนไหม ไปนี่ไปนอนโซฟาอีกรอบหนึ่ง อย่าเล่น แม่ปวดแขน อย่า
Mä haluan ostaa lelun. Mä haluan ostaa lelun.
เป็นขี้มูกขี้ตา
No kyllä ne koko ajan niitä vaan ostaa hyvin mielellään. Ei vaan kannata myydä.
Katso ihmisen katso sun kolme, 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 neljä, kasi. Katso siellä. Monta numero sinä tiedän.
On semmoinen hyvä
Aduh, si monta numero. Kato. Santtu. Kato.
Kovasti maitoa, niin mie otat siitä.
มันก็ตามภาษาเด็กแล้วมันเห็นของเล่นมันก็ไห้ ตัวข่อยบ่ไห้จั่งซี้นะ โซเฟียจะบอกน้องว่า เธอจะมาอยากได้ทุกครั้งที่มาตลาดไม่ได้นะของเล่น โซเฟียก็ฮู้ความแล้ว โซเฟียสิเป็นคนบ่ตะกะ
Santtu,
โอ้ย Minä syö, minä syö, minä syö. Minä syö, minä syö. เอ้ย อย่าทำแม่แบบนี้
Äiti,
Tämmöisen.
Ei, äiti, voidaanko se?
Ei rahaa.
Eikö se halua tällaista?
Hei, mitä mummo kysyy?
Ei halua.
Äiti kipeä, näinkö kaula?
Haluuko?
Mummo kysyy, kuule.
Kuuli, mä en halua.
เครียดนะว่าแม่บ่กินอีหยังน่ะ กินช็อกโกแลตบ่ งอแงเพราะอยากได้ของเล่นไง แม่บอกไม่ได้ มีพอได้ซื้ออยู่ แต่ว่าแม่ก็ต้องเซฟเนาะ แต่นี่ก็ คุณตาฝรั่งเขาซื้อกับคงกับข้าวให้ละแม่ทุกวัน Hammat on huono. แข้วขี้ร้าย ซันตูนี่ต้องได้ใส่เหล็กแน่นอน
Ei ole. Ei ole.
แข้วหลุดแล้วกำลังขึ้นมาอีก
Ei ole, äiti.
แข้วขี้ร้าย Näytä.
Ei ole, äiti.
<laughs>
Ei ole,
äiti. Laita rauta, mitä hammat.
Ei ole, äiti. Ei ole, äiti.
แข้วขี้ร้าย
Se ei ole.
แข้วงามบ่ได้แม่ดอก ข้อยก็บ่ได้งามดอกแข้ว แต่ว่าไคกว่าลูกอยู่
Se ei ole yhtään huono, äiti. Ei ole yhtään huono, äiti. Äiti.
อุ้ย แข้ว
Onko tämä oikeasti, Matti?
โย่ เป็นเพชรแท้ลูก ลูก
Onko tämä? Ei.
Yes. เพชรพลาสติก
Tän saa helposti pois.
ไอ้ถอดไม่ได้ลูก เดี๋ยวมันหาย
Varovasti, varovasti.
อยากได้บ่ซะ เดี๋ยวมันหายนะลูก เพชร 100 ล้านน่ะ วันนี้ต้องตัดเล็บสั้น ซันตุกับโซเฟีย โซเฟียตัดเองไปแล้ว ก็อยากนอน มีแต่อยากนอน อยากนอน อยากนอน ของก็บ่าย 2 บ่าย 2 2 นาที หรือ 14 นาฬิกาจุด 02 พ่อใหญ่ร้านปลุกข่อยนะ ข่อยงอแงอยู่ เพราะข่อยอยากนอนแฮง ว่าไปซื้อเองบ่ได้ติ ซื้อให้ฉันบ่ได้ติ บ่รู้เรื่อง ก็เลยขึ้นรถมานำ
Melkein 7 astetta on lämmin. Mutta kesä tulee.
Paljonko astetta nyt?
7 astetta on lämmintä.
Plus.
Ulkona.
Plus.
7.
Ei niin, plus vai minus? Plus vai minus?
Plussaa.
Joo.
Plussaa, plussaa.
419.
Plussa. Tänään kerro
420.
Kerro se vaan paljon astetta. Plussa. บวก 7 Plussa. บวก 7
420 katsojaa, 423 katsojaa, 417 katsojaa, 415 katsojaa, 412 katsojaa, 413
เวลา ห่างกัน 5 ชั่วโมงจ้า
417.
เวลาห่างจากไทย 5 ชั่วโมง เมืองไทยก็อยู่ประมาณ เมืองไทยอยู่ที่ประมาณ 3 4 5 6 7 1 ทุ่มนะ
3 4 5 6 7 9 10.
1 ทุ่มประมาณ Ai joku sanoo, oh, Santeri, Santeri, komea. Komea.
Mistä sä tiedät? Ei se vähentyi 300.
Kuka on komeeta?
Minä.
ฉันหล่อเหรอ ผมหล่อ เพิ่นว่า หล่ออีไส
Pat
ผู้หายหลวง
Nuengrut tai. Tai. Pan Nuengrut tai.
พันเนืองฤทัย Hieno, Santtu osaa sanoa. อะไรอีก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
Jim
จิมซูฮันซะ จิมซูฮันซะ ใครไม่รู้จัก เป็นผู้ชายหรือเปล่าคะ น้องปั้ม น้องปั้น น้องหนุงหนิง <laughs> ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย ยิ้ม แข้วหลุด คือบ่ค่อยยิ้มเต็ม เพราะหยัง แข้วข้างหน้า แข้วเล่มใหญ่นะ Hammat. อุ้ย
Äiti, ei se ole hyviä.
Kännyköiden kanssa. Niin äitit kuin lapset, ne koko ajan kännykkään vaan.
โอ้ย เดี๋ยวตกความลูก อย่าปีน อย่าปีน สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
Santeri
Santeri.
7 ขวบ
7 ขวบ
7 year.
7 year. Mitä tuossa lukee?
แม่ง่วงมีลูกกับพ่อฟินแลนด์กี่คน เดี๋ยวนับก่อน มีลูกพ่อฟินแลนด์กี่คน อุ้ย เดี๋ยวนับก่อน มีลูกกับพ่อฟินแลนด์สองคนค่ะ <laughs> นับนิ้วก็คือสองคนกัน หนึ่งชายหนึ่งหญิง เออ พอแล้ว อย่าหอมหลาย เราก็กลับได้แล้ว เพราะแม่ง่วงสุดๆ ตอนนี้ แล้วจะกลับบ้านไป เขาไม่เห็นหยังไหม อยากนอน เมือบ้านอาจจะไปนอนต่อนิดนึง ลูกชิ้นกินดึกๆ คือมื้ออื่นอีก รู้สึกไปซื้อของมาแล้วจะทำลูกชิ้นนะ แต่ว่าอาการน่ะ เหมือนอยากกิน แต่ว่าที่อยากนอนน่ะ โอ้ ใครหล่อเนี่ย ใครหล่อเอ่ย Oliko พี่พิกกี้ veljen? Pikkuveljen, น้องชายคนเล็ก
Onko Pikillä paljon rahaa?
En tiedä. On jotain.
Voiko Piki ostaa mulle?
ไม่ได้ลูก จะไปขอพร่ำเพรื่อไม่ได้ลูก ยังบ่ได้ตรวจ Eurojackpot อยู่ Unohdin tarkastaa. Eurojackpot. Paljonko, 120 miljoonaa vai paljonko?
Mitä? Niin paljon.
Ai, 72.
70.
On joku voitti jo.
70.
Voi olla sun tunnen, voi olla minä. อาจจะเป็นข่อยก็ได้ถืก แต่ข่อยยังบ่ได้ไปตรวจ
Ui.
มีแต่ความหวัง
Paistettua riisiä, ootteko te paistanut pannulla riisiä? En ole ikinä paistanut pannulla riisiä.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ตะติงน้อยน้อยน้อย ตะติงน้อยน้อยน้อย
Mitä äiti tekee?
ตะติงน้อย อ่ะ Mitä Narita tekee?
God evening.
Santtu.
Santtu.
Wow.
Santtu. Santtu, minun nimi on Santeri. Ei Santtu, vaan Santeri.
Päivää, Santeri. Hyvää päivää, Santeri.
Ai siinä lukee hyvää päivää.
Joo, sä puhut suomi.
Voiko äiti tulkita?
Irving Bell Class.
Voiko äiti tulkita?
Santtu น่ารักมากจ้า ป้า ข่อยอยากนอนนั่ง ข่อยอยากหลับไปเลยเด้ Santtu on söpö. Ihana. Ai, sulla paljon kaverin on.
Häh?
FC แฟนคลับ on sano sulle söpö. Wow, komea.
Se voi olla, että siellä rupeaa se muut johtohahmot kyllästyy tuohon.
Onko äitillä
Hymy,
hymyile, hymyile.
Sillähän jo on.
Ei oo enää ihan.
Ne on jo nyt pistetty niin tiukalle.
Eiku, <laughs> hei, tee hymy.
Ne.
Hymyile.
Ja akat.
<laughs>
Ne kohta pistää sen valosta pois.
Jan Jir
เล็ก
Ninon.
Varojaan käyttää nämä rikkaat.
Janin
Jir nimen.
Ninon.
Kaikki on pistetty pois.
Tuleepa paljon peukkua ja sitten sydämiä.
Jäädytetty niiden varat.
Ne on tottunut siihen ylenpalttisuuteen.
เอ๊ะอย่ากี้ไป
Se on vähän hankala niitä.
ทำงี้ทำงี้ ซันโต เพิ่นเฮ็ดอ่างอย่ามามายากดอ่าง เฮ็ดอ่างอะ
Häh, mitä?
Ja sama se on Putinilla.
Mitä? Mitä?
Senkin varat on kaikki ympäri maailmaa.
Mitä?
Niitä.
โอ๊ยแม่ง่วงแล้วแม่ขอยุติกันแม่ไม่ไหวแต่ว่าก็ไปสิ พาลูกไปเล่นหน้าบ้านแต่ว่าข้อยก็อยากนอนอีกจักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีไหม
Sitten se jossain bunkkerissa sitten vaan.
ไม่ไหวแล้ว เห็นตั้งแต่ตัวเล็กหล่อเลยพ่อ พ่อ พ่อคุณ
Se niitä ampumaan
ทำอะไรทีนี้น่ะ สิเล่นไม่กดยังบนออกกำลังกายโอ้ยอยากนอน
Tarvitko? Hei.
รู้แล้ว เตี้ยดาน
Mitä?
เวลาเว้าโทรศัพท์สลอสแหลด่าด้วยผัวน่ะรู้ฉันรู้รู้ผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ ฮู้เรื่องอยู่ว่าสิกลับนั่น
Paufas.
บาสิกลับก็สิกลับบาสิมาก็มา
Sky.
เฮ็ดตีฮาลัวตุเลฮาลัวตุเลฮาลัวลาเตฮาลัวลาเตโต้ยซูนป่อยกะ
Sky. Aha. No sitten lähtee.
ด่าต่อหน้า เม่ย่านี่ บาดนี้อยากมามันก็อยากมาผัวนี่
Nappa.
บาดมันสิกลับมันลุกผู้พับกลับ เป็นบ้าบ่
Fupan.
บ่แม่นเครื่องจักรเด้
Susunto. Wow. Fute.
ซันตูยูโซคัด
Jenni.
Minun ottaa ihan
ซันตูหล่อมากซันตู you are so cut
Ihan
ว้าว super ว้าวโกเมีย
Nyt kun me käännän tuonne aurinkoon päin, niin nyt tuolta puolelta tulee.
Äiti.
อะไร
Voiko äiti tulkita kaikki nuo sanat?
ข้อยอยากนอนหัวสมันตาม Hi Santuri are you so cut
Kavinti. Yhmy.
อันอ่านตำนาตำหลังบ่ understand หยังดอกข้างอ่านข่อยก็ได้อ่านไป
Hi sun sa
ผิดพลาดประการใดขอประทานโทษในการอ่านภาษาอังกฤษและภาษาไทย
sunturi are wow.
ตอนนี้จะยุติการเว้าแล้วนะเพราะผัวน่ะอยากเมื่อบ้านแหงบาดมันอยากมามันอยากมากกะทันหันข่อยนอนอยู่กับปุก
So fute. Ei ku äiti tälleen.
เอา bye bye ก่อนลูกเอา bye bye ก่อนสวัสดีครับเราจะ go home แล้วเนาะเอาเร็ว เห
Mitä? Nujan Wangitisan.
เอา bye bye ก่อน
Mä
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
Sarabika.
Bye bye
Don't boy.
bye bye
Bye bye. Hmm.